แก๊งดอนผีเสื้อ
ว้าว
นะครับดอนผีเสื้อแต่ก่อนนี่จะมีที่เขาตีกันแย่งเสื้อดอนผีบิน
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
อ่าใครใส่เสื้อดอนผีบินเขาไล่ตีเลยนะเพื่อจะเอาเสื้อ
โอ้ อ่า เหรอ
อ่าอันนี้แก๊งดอนผีเสื้อนะครับก็เป็นพฤติกรรมนะครับที่เป็นเด็กๆเนี่ยไปขู่ทำร้ายเด็กคนหนึ่งอายุสิบสี่ที่เป็นแบบเด็กพิเศษ
ค่ะ
นะครับไปลุมตืบเขานะครับลากเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์แบบเดียวกันเลยนะครับ
โถ่เอ้ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยก็คือแม่เนี่ยนะก็ไปแจ้งความนะที่สภ.หนองหมากฝ้ายนะครับอำเภอวัฒนาครที่สระแก้วนะครับแล้วก็มีคลิปด้วยนะครับเป็นหลักฐานว่าแก๊งดอนผีเสื้อเนี่ยนะครับกำลังลุมตืบลูกเขาอยู่
ค่ะ ใช
นะครับเมื่อวันที่สิบสามมกรานะครับผู้ปกครองก็บอกว่ามันจะมีนามสมมุตินะครับชื่อนายเนยเข้ามาทักแล้วข่มขู่นะครับบอกว่าให้ขึ้นไปที่มอเตอร์ไซค์ของเขา
่ อ่า
จากนั้นเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยพาไปที่สระน้ำนะครับแล้วก็ร่วมกันนะครับกับเพื่อนๆนะครับลุมตืบโดยมีนามสมมุตินะครับมีน้องเบียร์นะครับเวียนาเดียนะครับนายปิมและนายปอนเนี่ยนะครับแต่ละ
อืม อืม
อ่า
คนก็ลุมทำร้ายจนน่วมไปทั้งตัว
อืม
นะครับก็คุณแม่ก็บอกว่ายังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ไม่ทำร้ายแต่เด็กพิเศษไงเหมือน
อืม
เออ
ป้าเนี่ยป้าป้าบัวผันก็สติไม่ดี
ไม่ปกติเออ
ครับก็ไม่
อันนี้ แก
รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
รังแกเด็กรังแกเด็กพิเศษนะ
ครับ
เออ
อ่าย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนที่เด็กชายวัยสิบสี่จะถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าน้องไปเที่ยวงานวันเด็กและได้มีการเล่นสไลเดอร์นะครับระหว่างที่เล่นอยู่ได้มีการสไลด์ตัวลงมาด้านล่างแต่ปรากฏว่า
ครับ โอ้ย
จังหวะที่สไลด์ลงมาเท้าดันไปโดนปากของเด็กชายอีกคนหนึ่งซึ่งอายุเก้าขวบ
โอ้สงสาร ค่ะ
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
เออ
เออและขอและเป็นน้องชายของหนึ่งในแก๊งดอนผีเสื้อเออไม่ใช่ตัวเองด้วยนะ
อ๋อ อ๋อคือเด็กเล็กเด็กเด็กเล็กเนี่ยโดนขาของน้องที่โดนตืบก็เลยไป
น้องตัวเองเก้าขวบ
อ่า
ฟ้องพี่ชายว่า
อ่
อ่า
โดนถีบปากมาว่า
า
อืม
นะฮะเลยทำให้ไม่พอใจเลยพาพวกไปลุมกระทืบ
กันเถอะ โอ้โห
อืม
ทำร้ายนะครับซึ่งหลังจากได้รับแจ้งความแล้วทางตำรวจก็ได้ประสานผู้ปกครองของเด็กๆกลุ่มแก๊งดอนผีเสื้อซึ่งเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันให้มาพบผู้ปกครองของผู้เสียหายเพื่อไกล่เกลี่ยแล้วก็บอกว่าลูกตัวเองเป็นคนดีอีกแล้ว
ครับ
เออ
อันนี้จะพูดเอง
แต่แต่แปลกนะพี่พศเด็กสมัยนี้เวลาเราทำเรื่องเร็วๆเนี่ยกระทืบคน
อ่า
อืม
ถ่ายคลิป
อ่า
ความเลวของตัวเองไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ
อืมภูมิใจภูมิใจ
อืม
เออเนี่ย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง